หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อยด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อมพร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวันรวมทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลาปลาหมึกมีให้ท่านได้มาอิ่มกันอย่างไม่จำกัดเวลารวมทั้งน้ำดื่มน้ำหวานเพียงท่านจ่ายกันคนละสองร้อยสามสิบเก้าบาทท่านก็เข้าไปลุยกันได้เลย วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติออบหลวงที่สี่ บ่อน้ำร้อนเทพนม ตำบลทับอำเภอแม่แจ่ม นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม และผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ พาทีมเชียงใหม่ ซึ่งเป็นการบูรณาการของทุกภาค ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนทหารตำรวจป่าไม้ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันให้กำลังใจ และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่กองกำลังพลในพื้นที่ พร้อมทั้งหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่อุทยานแห่งชาติออกหลวง โอกาสนี้นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้นำคำชื่นชม จากนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ซึ่งชื่นชมทีมจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้ผนึกกำลังร่วมกันแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า ในพื้นที่จนประสบผลสำเร็จอย่างเห็นได้ชัด พร้อมทั้งยกให้เป็นตัวอย่างในการแก้ไขปัญหาให้กับจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศ ขณะเดียวกันนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้น เกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจของทุกภาคส่วนที่ต้องการปกป้องและอยากให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์โดยได้เริ่มวางแผนการแก้ไขปัญหามาตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้ว และดำเนินการอย่างเข้มข้นในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาจนถึงปัจจุบันภายใต้หัวใจหลักคือ ไม่ให้เกิดไฟในพื้นที่ ด้วยการเดินเข้าหาไฟ โดยให้ส่วนราชการในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน และผู้นำชุมชน เข้าไปสร้างความเข้าใจและขอความร่วมมือในการงดเผา โดยไม่จำเป็นโดยเข้าไปพูดคุยอย่างเป็นมิตร หากชาวบ้านติดขัด ในส่วนใดก็ให้ส่วนราชการยื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้มีการเผาหรือเผาให้น้อยที่สุดแต่หากเข้าไปพูดคุย และให้ความช่วยเหลือแล้ว ยังมีการลักลอบเผาไม่ว่าจะเป็นการกลั่นแกล้ง หรือผลประโยชน์อื่นแอบแฝงก็จะต้องนำมาตรการบังคับใช้กฎหมายมาใช้กับผู้กระทำผิดอย่างจริงจัง โดยล่าสุดจุดความร้อนที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม สี่สิบเจ็ด วันมีจุดความร้อนเกิดขึ้นเพียง สองร้อยยี่สิบสาม จุดลดลงมากถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาที่มีจุดความร้อนมากถึง สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง จุด ทำให้ทุกฝ่ายต่างหันมาชื่นชม และเฝ้าจับตามองการแก้ไขปัญหาครั้งนี้ของจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนในอนาคตก็ขอให้ยังคงดำเนินการควบคุมการเผาในพื้นที่ให้ได้ก่อน เพราะแม้จะมีผลกระทบจากนอกพื้นที่เข้ามา ความรุนแรงที่เกิดขึ้นก็จะไม่รุนแรงเท่ากับการเกิดปัญหาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เองทั้งนี้ ก็ขอให้ทุกฝ่ายช่วยกันรักษาความเข้มแข็งในการทำงานเช่นนี้ไว้ตลอดทั้งฤดูกาลและให้คำมั่นว่า ทีมเชียงใหม่จะไม่เดินเดียวดาย สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน